นิทานเรื่อง เจ้าหญิงและสัตว์วิเศษ ในดินแดนอันไกลโพ้นของอาณาจักรเวเทเรียส เจ้าหญิงลูเซนาเป็นผู้ดูแลปราสาทและประชาชนของเมืองนี้ เธอเป็นที่รักของทุกคน เพราะความเมตตาและความเฉลียวฉลาด แต่วันหนึ่งกองทัพอันชั่วร้ายที่ถูกเรียกว่า เงามืดแห่งอันทาราได้บุกเข้ามาในอาณาจักร ความมืดครอบงำทั้งเมือง ประชาชนต่างพากันหวาดกลัวว่าจะสูญเสียบ้านเกิดเมืองนอน เจ้าหญิงลูเซนารู้ดีว่า เธอไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้ได้เพียงลำพัง เธอต้องออกเดินทางตามหาคทาแห่งแสงนิรันดร์ซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกซ่อนไว้ในสถานที่ลึกลับ ถ้าเธอสามารถหามันพบ เธอจะมีพลังที่จะต่อกรกับเงามืดได้ ในเช้าตรู่ของวันที่พระจันทร์เต็มดวง เจ้าหญิงลูเซนาได้ออกเดินทางไปยังป่าทมิฬที่เต็มไปด้วยอันตราย ระหว่างการเดินทาง เธอพบกับเสียงร้องแปลกๆ ที่ทำให้เธอต้องหยุดและระวังตัว เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ เธอพบกับลูกสิงโตสีทองที่ถูกขังอยู่ในกับดักของนักล่ามนุษย์ เจ้าหญิงลูเซียนาดึงดาบของเธอออกมา และช่วยลูกสิงโตให้หลุดพ้นจากพันธนาการ ขอบคุณที่ช่วยข้า เจ้าหญิงแห่งเวเทเรียส ลูกสิงโตกล่าวขึ้นเมื่อถูกปล่อยเป็นอิสระ ข้าชื่อว่าลีออส ข้าเป็นสัตว์วิเศษผู้พิทักษ์แห่งป่า ข้าจะติดตามท่านเพื่อช่วยเหลือในการผจญภัยครั้งนี้ ลีออสมีพลังแห่งการปกป้อง และสามารถเรียกสายลมแห่งธรรมชาติมาคุ้มครองเจ้าหญิงได้ เมื่อเจ้าหญิงและลีออสเดินทางต่อไป พวกเขาก็เข้าไปยังทุ่งหญ้าโล่งที่แสงแดดส่องสว่าง แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ ทุ่งหญ้านี้เป็นเขตแดนของหมาป่าทมิฬซึ่งทำหน้าที่ปกป้องอัญมณีแห่งความกล้าหาญ ขณะที่หมาป่าทมิฬเข้ามาโจมตี ลีออสได้ใช้พลังแห่งลมเพื่อปกป้องเจ้าหญิง ทั้งสองต่อสู้กันอย่างกล้าหาญ แต่หมาป่านั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะต่อกรได้ทันที ทันใดนั้น นกฮูกยักษ์สีเงินก็ปรากฏตัวขึ้นกลางท้องฟ้า มันพุ่งตัวลงมาช่วยพวกเขาและขับไล่หมาป่าทมิฬออกไป นกฮูกยักษ์แนะนำตัวเองว่า ข้าชื่อเซฟิรา ข้าคือสัตว์วิเศษผู้พิทักษ์แห่งท้องฟ้า ข้าจะร่วมเดินทางไปกับท่านด้วย หลังจากที่เจ้าหญิงลูเซียนา ลีออส และเซฟิรา เอาชนะหมาป่าทมิฬและได้รับอัญมณีแห่งความกล้าหาญ พวกเขาต้องออกเดินทางต่อเพื่อค้นหาคทาแห่งแสงนิรันดร์ ลูเซียนารู้ดีว่า อาวุธนี้ไม่ได้ถูกซ่อนในที่เดียว แต่ถูกแบ่งออกเป็น3ชิ้น และแต่ละชิ้นถูกเก็บรักษาไว้โดยผู้พิทักษ์ลึกลับ ที่นั่นพวกเขาพบกับหญิงชราที่เฝ้าอยู่ริมทะเลสาบ เธอเป็นแม่มดผู้ทรงพลัง ชื่อว่ามิราล่า ซึ่งรู้ที่ตั้งของชิ้นแรกของคทาแห่งแสงนิรันดร์ เจ้าต้องข้ามทะเลสาบวิญญาณเพื่อไปยังปราสาทแก้ว แต่จงระวัง เพราะทะเลสาบนี้ไม่ใช่แหล่งน้ำธรรมดา มิราร่ากล่าว ในน้ำนั้นมีวิญญาณที่ถูกสาปให้อยู่ในความมืด พวกมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยั้งผู้ที่ต้องการครอบครองชิ้นส่วนของคทา เจ้าหญิงและเหล่าสหายตัดสินใจล่องเรือข้ามทะเลสาบวิญญาณ ท้องฟ้ามืดลงทันทีเมื่อพวกเขาเริ่มเข้าไปในพื้นที่ต้องห้าม เสียงลมพัดกระโชกและเงาแห่งวิญญาณร้ายค่อยๆล้อมรอบพวกเขา เซฟิราบินขึ้นสู่ท้องฟ้าและใช้พลังแห่งปีกที่แข็งแกร่งเพื่อขับไล่เงาทมิฬ แต่พลังแห่งวิญญาณที่ถูกสาปนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาคาดคิด ทันใดนั้นเงาร่างใหญ่ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นจากผิวน้ำ มันคือกอกาลัส ปีศาจแห่งวิญญาณที่เคยถูกกักขังในทะเลสาบ เขาคือศัตรูตัวแรกที่พวกเขาต้องต่อกร กอกาลัสมีพลังควบคุมวิญญาณที่ถูกสาปให้โจมตีพวกเขา การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้เจ้าหญิงและสหายต้องใช้ทักษะทั้งหมดที่มี ลีออสใช้พลังแห่งลมเพื่อสร้างเกราะป้องกัน เซฟิราพุ่งลงมาโจมตีจากฟากฟ้า และลูเซนาใช้ดาบที่เธอพกติดตัวมาต่อสู้ แต่แม้พวกเขาจะต่อสู้อย่างกล้าหาญ กอกาลัสยังคงยืนหยัดและใช้พลังแห่งความมืดมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน ลูเซียนาเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกประหลาดในเงามืดที่ก่อตัวขึ้นรอบตัวกอกาลัส เธอสังเกตเห็นว่าวิญญาณที่ถูกสาปนั้นมีจุดอ่อนที่ดวงตา เมื่อเธอสามารถเจาะไปที่ดวงตาของเงาเหล่านั้น วิญญาณก็เริ่มอ่อนแรงลง ลูเซียนาจึงตะโกนบอกสหายของเธอให้โจมตีจุดอ่อนนี้ด้วยความร่วมมือของพวกเขา กอการัสเริ่มอ่อนแรงลง สุดท้ายลูเซียนาก็สามารถใช้ดาบแทงผ่านหัวใจของมัน กอการัสแผดเสียงก้องก่อนที่มันจะสลายกลายเป็นควันดำ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้ชิ้นส่วนแรกของคทาแห่งแสงนิรันดร์ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ทะเลสาบ หลังจากที่ได้รับชิ้นส่วนแรก ลูเซียนาและสหายของเธอเดินทางต่อไปยังภูเขาหิมะที่สูงเสียดฟ้า ที่นั่นพวกเขาต้องเผชิญกับพายุหิมะที่รุนแรงและหนาวเหน็บ จนแทบจะเดินต่อไม่ได้ ในช่วงเวลาที่พวกเขากำลังท้อแท้ เสียงร้องเรียกเบาๆ ดังมาจากข้างทาง เมื่อพวกเขาหันไปดู พวกเขาพบกับเสือขาวที่กำลังนอนบาดเจ็บอยู่ ลูเซียนารีบวิ่งเข้าไปช่วย เสือขาวตัวนั้นขอบคุณและแนะนำตัวเองว่า ข้าชื่ออาเทมิส ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งภูเขาหิมะ อาเทมิสมีพลังในการควบคุมหิมะและน้ำแข็ง และสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้พวกเขาเดินทางผ่านภูเขาได้อย่างปลอดภัย ในระหว่างที่พวกเขาเดินทางขึ้นไปยังยอดเขา พวกเขาได้พบกับอสูรน้ำแข็งที่น่ากลัว ชื่อว่า บอเรน ซึ่งเป็นศัตรูตัวที่สองที่พวกเขาต้องต่อสู้ บอเรนเป็นยักษ์ที่สร้างขึ้นจากหิมะและน้ำแข็ง มันมีพลังในการเรียกพายุหิมะ และทำให้พื้นดินกลายเป็นน้ำแข็งที่ลื่นไหล ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ยากลำบากยิ่งขึ้น อาเทมิสใช้พลังในการสร้างเส้นทางที่มั่นคงให้กับลูเซนาและลีออสเพื่อต่อสู้กับบอเรน ลูเซนาและลีออสพยายามเข้าประชิดตัวบอเรน แต่ความหนาวเหน็บของมันทำให้พวกเขาช้าลง เซฟิราพยายามโจมตีจากอากาศ แต่ก็ไม่สามารถทำให้บอเรนอ่อนแรงได้ ลูเซนาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากการต่อสู้ครั้งก่อน เธอสังเกตว่าบอเรนนั้นได้รับพลังจากหัวใจน้ำแข็งที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของมัน หากพวกเขาสามารถทำลายหัวใจนั้นได้ พลังของบอเรนก็จะหายไป เมื่อเจ้าหญิงลูเซียนาสังเกตเห็นว่าพลังของบอเรนมาจากหัวใจน้ำแข็ง เธอรีบตะโกนบอกสหายของเธอ มันได้รับพลังจากหัวใจน้ำแข็งที่อยู่ในตัว เราต้องทำลายมัน อาเทมิสเสือขาวใช้พลังควบคุมน้ำแข็งของตัวเอง สร้างเส้นทางที่ไม่ลื่นไหลให้เจ้าหญิงลูเซนาและรีออสสามารถวิ่งเข้าหาบอเรนได้โดยไม่ลื่นหกล้ม เซฟิราบินขึ้นไปเหนือศีรษะของบอเรนและดึงดูดความสนใจของมันด้วยการโจมตีจากอากาศ ทำให้บอเรนไม่ทันสังเกตว่าเจ้าหญิงและลีออส กำลังเข้ามาใกล้ เมื่อบอเรนถูกโจมตีจากทั้งสามทิศทาง ลูเซนาก็สามารถพุ่งดาบของเธอทะลุเข้าสู่หัวใจน้ำแข็งของมันได้สำเร็จ หัวใจน้ำแข็งแตกกระจายเป็นเสี่ยงๆและบอเรนแผดเสียงก้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ร่างกายของมันจะสลายหายไปกับสายลมหนาว ชัยชนะครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้รับชิ้นส่วนที่สองของคทาแห่งแสงนิรันดร์ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้ในถ้ำที่อยู่บนยอดเขาน้ำแข็งนั้น เมื่อพวกเขาได้ชิ้นส่วนที่สองของคทา เจ้าหญิงและเหล่าสหายจึงต้องเดินทางต่อไปยังป่าพิษ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงเรื่องความอันตรายของพิษจากพืชและสัตว์นานาชนิด ที่นี่พวกเขาต้องเผชิญกับสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในความมืดของป่า ระหว่างการเดินทาง ลูเซียนาและเพื่อนๆ สังเกตเห็นว่า ต้นไม้ใหญ่บางต้นในป่าพิษนี้ ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้ พวกมันขยับกิ่งก้านอย่างช้าๆ และในไม่ช้าพวกเขาก็ถูกโจมตี โดยตรีวอ ตรีวอคือยักษ์ต้นไม้ที่เคลื่อนตัวไปมาในป่า ตรีวอเป็นศัตรูตัวที่สามที่พวกเขาต้องต่อสู้ มันมีพลังในการควบคุมธรรมชาติ และสามารถเรียกเถาวัลย์พิษมารัดตัวของพวกเขาไว้ ลูเซนาและสหายถูกพันธนาการจนไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เทมิสพยายามใช้พลังน้ำแข็งของเขา เพื่อหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของตรีวอ แต่ต้นไม้ยักษ์นี้แข็งแกร่งเกินไป ขณะที่พวกเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ลูเซนาสังเกตเห็นว่า น้ำที่ไหลผ่านป่าพิษนี้มีฤทธิ์เป็นพิษ และตรีวอนั้นดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำนี้ เธอรีบตะโกนบอกเพื่อนๆ ให้ใช้สายน้ำเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ ลีออสใช้พลังของเขาเรียกสายลมแรงพัดพาน้ำพิษจากลำธารขึ้นมาใส่ตรีวอ เมื่อน้ำพิษกระทบกับตรีวอ มันก็เริ่มอ่อนแอลง เถาวัลย์ที่รัดพวกเขาไว้คลายตัวออก และเซฟิราพุ่งโจมตีจากฟากฟ้าด้วยกรงเล็บที่แหลมคม จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถโค่นตรีวอลงได้ ชิ้นส่วนที่3ของคทาแห่งแสงนิรันดร์ถูกซ่อนอยู่ในโพรงของตรีวอ และเมื่อตรีวอพ่ายแพ้ ชิ้นส่วนนั้นก็ปรากฏขึ้น หลังจากที่ได้ชิ้นส่วนทั้งสาม เจ้าหญิงลูเซนาและเหล่าสหายก็เดินทางกลับมายังเมืองเวเทเรียส ซึ่งตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยเงามืดแห่งอันทารา พวกเขาเผชิญกับอสูรเงามืดที่ชื่อว่ามอโร ซึ่งเป็นผู้นำของกองทัพแห่งความมืด มอโรเป็นศัตรูตัวที่สี่ที่พวกเขาต้องต่อกร มันสามารถควบคุมเงามืดและเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งที่น่ากลัวและน่าหวาดกลัว ลูเซน่าและเพื่อนๆใช้พลังของพวกเขาต่อสู้กับเงามืด แต่การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ยากที่สุด เพราะมอโรสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและหลบหนีได้ทุกครั้งที่ถูกโจมตี ลูเซน่าเริ่มรู้สึกว่าพวกเขาอาจไม่สามารถชนะได้ หากไม่มีคาถาแห่งแสงนิรันดร์ที่สมบูรณ์ แต่แล้วเธอก็คิดได้ว่า พลังแห่งแสงคือสิ่งที่สามารถทำลายเงามืดได้ เธอจึงรวมพลังของชิ้นส่วนทั้งสามของคาถาและใช้พลังแห่งแสงสว่างโจมตีมอโร แสงสว่างที่สาดส่องทำให้มอโรต้องถอยหนีไปยังเงามืด แต่ในที่สุดลูเซียนาก็สามารถทำลายร่างของมัน และทำให้เงามืดสลายไป เมื่อพวกเขาเอาชนะมอโรได้แล้ว เงามืดในเมืองก็จางหายไป แต่ทันใดนั้น พื้นดินก็สั่นสะเทือน และฟ้าก็มืดลงอีกครั้ง อันทาราผู้สร้างเงามืดและกองทัพอันชั่วร้าย ปรากฏตัวขึ้น มันคือศัตรูตัวสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุด อันทารามีรูปร่างเป็นยักษ์ดำที่มีพลังควบคุมความมืด และสามารถเรียกปีศาจออกมาต่อสู้ ลูเซน่าและเหล่าสหายต้องต่อสู้ด้วยความกล้าหาญและความร่วมมือ อาร์เทมิสใช้พลังน้ำแข็งสร้างกำแพงป้องกัน ลีออสใช้พลังลมโจมตี ส่วนเซฟิราก็ใช้พลังโจมตีจากอากาศ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะโจมตีมากเท่าไหร่ อันทาราก็ไม่สะทกสะท้าน ลูเซียนาตระหนักได้ว่า พวกเขาจำเป็นต้องใช้คาถาแห่งแสงนิรันดร์ที่สมบูรณ์เพื่อทำลายอันทารา เธอรวมพลังจากชิ้นส่วนทั้งสามเข้าด้วยกัน คาถาแห่งแสงนิรันดร์ส่องประกายสว่างไสว และเมื่อเธอโจมตีอันทาราด้วยพลังแห่งแสง อันทาราก็ถูกทำลายลง แสงสว่างค่อยๆปัดเป่าความมืดที่ครอบงำเมือง และอาณาจักรก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ หลังจากที่เจ้าหญิงลูเซนาและเหล่าสหายสามารถเอาชนะศัตรูทั้งหมดได้ และนำความสงบสุขกลับมายังอาณาจักรเวเทเรียส ลูเซนาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญว่า การผจญภัยที่แท้จริงไม่ใช่เพียงการต่อสู้กับความชั่วร้าย แต่เป็นการร่วมมือและเชื่อมั่นในพลังของความดีและความรัก ความสามัคคีและความกล้าหาญทำให้พวกเขาผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะ